จริงๆแล้วแบบระยองก็แดงเข้มแล้วก็ปล่อยได้แล้วนะไม่ต้องตั้ง
คือเมื่อวานที่ ประชุมสบค
แล้วก็ไปกรอกข้อมูลระหว่างเดินทางนะครับเดี๋ยวรถอาจจะติด
ขอภาพนิ่งภาพนะคะ
ก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางสบคนะครับได้มีการประกาศ ในเรื่องของการที่ให้จังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับแล้วก็ เมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับก็มีการประกาศเพิ่มเติมขึ้นมาอีกรวมทั้งหมดในขณะนี้มีทั้งหมด29จังหวัดนะครับ เป็นมาตรการนะครับตามข้อกำหนดที่เรา นะครับต้องการที่จะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในช่วงกลางวันเนี่ยขอความร่วมมือให้งดการเดินทาง นะครับแล้วก็ในช่วงตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเนี่ย ก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่ห้ามการเดินทางออกนอกเคหสถานจนถึง 4 นาฬิกานะครับ นะฮะยกเว้นแต่กลุ่ม บุคคลที่ได้รับการยกเว้นหรือว่ามีเหตุจำเป็นซึ่งจะต้องมีการรับรองการเดินทางและมีการลง ข้อมูลตามระบบแอปพลิเคชันที่กำหนดนะครับอันนี้ในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านภัครธรเทียนชัยได้ มอบหมายให้กับผมนะครับท่าน พร้อมกับท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชลบุรีเนี่ยมาร่วมกันนะครับแล้วก็เยี่ยมมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับพี่น้องเจ้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจทหารพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับในการที่มาอยู่เวรร่วมปฏิบัติหน้าที่ในการ ตรวจคัดกรองการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับที่ผ่านมาวันนี้เป็นจุดตรวจที่7นะครับมีทั้งหมด8จุดตรวจเข้มแข็งนะครับของจังหวัดชลบุรี นะครับที่ผ่านมาก็ยังมีบางส่วนนะครับพี่น้องประชาชนอาจจะมีเหตุจำเป็นนะครับที่ต้องเดินทางอยู่นะครับแล้วก็บางท่านอาจจะยังไม่ รับทราบถึงเรื่องของการที่ต้องเตรียมเอกสารหรือการเตรียมสแกนแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เตรียมลงข้อมูลสำหรับแสดงกับเจ้าที่ที่จะด่านที่อยู่ประจำด่านนะครับ ก็จะทำให้ เสียเวลาการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ทางเจ้าที่ประจำด่านทุกคนก็ได้ ชี้แจงประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจกันนะครับ แต่ก็จะเป็นอย่างที่ ทุกท่านได้เห็นนะครับ เมื่อแต่ละคันก็จะมีเวลาในการทำงานของเจ้าที่นะครับ พยายาม ทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่าพยายามเรื่องของรถติดสะสมก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องประชาชนจะต้องได้รับความไม่สะดวกขึ้นบ้างนะครับ มีเวลาการเดินทางที่ต้องใช้เยอะขึ้น ในการถึง 4 นาฬิกาก็ขอกรุณาให้อยู่ในเคหสถานนะครับอย่าออกนอกเคหสถานโดย